สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเกม Dragon Nest นะครับ วันนี้จะมาสอนทริควิธีการหาตัวอักษรใน Dragon Nest นะครับ เพื่อให้ได้ปีกสีแดงและสีเขียวนะครับ โดยเราสามารถดูว่าปีกหาได้จากไหนจากร้านค้าแรกในร้านช็อป I Love DN จะมีการให้แลก จะมาฟาร์มกันที่ Fort Win Village นะครับ โดยเลือกไปที่ Fort Win Valley และเลือกเป็นแบบ normal เพราะว่าดันนี้จะใช้ FTG เพียงแค่ 25 เท่านั้นในการลง ทำให้เราฟาร์มรอบได้เยอะขึ้น โดยมีทริคเล็กน้อยคือให้เราเอาอาวุธหลักของเรานะครับ ทั้งหลักรอง ไปฝากไว้ที่คลังก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราลงค่าความทนทานของอาวุธและชุดเกราะจะได้ไม่ลดลงนะครับ แล้วให้เรา
You shall have the best stores here.
หา อาวุธสีเขียว อะไรก็ได้มาใส่แทน เพื่อใช้ในการลงดัน เป็นการประหยัดเงิน G ไปอีกทางหนึ่งโดยตัวเป็ดที่อยู่ในด่านนี้เราจะสามารถเจอได้ทั้ง 3 ด่านเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ 2 กองมีโอกาสเจอ แล้วก็ห้องต่อไป ตรงนี้ก็มีโอกาสเจออีก 2 กองเช่นกันครับ และมีโอกาสที่เป็ดจะออกทั้ง 2 ตัวพร้อมกันในด่านนี้ด้วย ถ้าเราดวงดีพอนะ ห้องบอสก็มีโอกาสออกเป็ดเหมือนกันทริคก็มีประมาณนี้ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกม Dragon Nest ครับ ขอบคุณครับ